สอง
สวัส
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไดอารี่ค่ะ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไดอารี่ค่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค แจ็คเป็นคนที่เกียจคร้าน เขาอาศัยอยู่กับแม่ของเขา พวกเขายากจนมาก สมบัติที่พวกเขามีคือวัวเพียงสองตัว
เช้าวันหนึ่ง แม่ของแจ็คบอกให้แจ็คเอาวัวไปขายที่ตลาด แล้วก็ขายมันซะ ระหว่างทางที่แจ็คพบกับชายคนหนึ่ง เขาให้เมล็ดถั่ววิเศษแก่แจ็คเพื่อแลกกับวัว แจ็ครับเมล็ดถั่วและกลับบ้านไป เมื่อแม่ของแจ็คเห็นเมล็ดถั่ว หล่อนก็โกรธมาก หล่อนจึงขว้างเมล็ดถั่วออกนอกหน้าต่าง
เช้าต่อมา แจ็คมองออกทางหน้าต่าง มีต้นถั่วขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง เขาออกมาข้างนอกและเริ่มปีนต้นถั่ว เขาปีนขึ้นไปบนฟ้า ผ่านก้อนเมฆคิวมูรัสจนไปถึงเมฆซีรัส
แจ็คมองไปเห็นบ้านยักษ์ แจ็คจึงเดินไปเคาะประตู และก็มียักษ์สาวตนหนึ่งเปิดประตูให้ แจ็คจึงบอกยักษ์สาวว่าฉันหิวข้าว ยักษ์สาวจึงให้ข้าวแก่แจ็ค ยักษ์สาวได้ยินเสียงเดินของยักษ์ตนหนึ่ง ยักษ์สาวจึงให้แจ็คไปหลบที่ตู้
มียักษ์ตนหนึ่งเข้ามาพร้อมกับจะรับประทานอาหารที่ยักษ์สาวเตรียมให้ พอยักษ์กินเสร็จ
ยักษ์จึงบอกให้ยักษ์สาวไปหยิบไก่ทองคำมา ยักษ์บอกกับไก่ทองคำว่าออกไข่ ทันใดนั้นแม่ไก่ก็ออกไข่เป็นไข่ทองคำ จากนั้นยักษ์ก็หลับไป
แจ็คออกมาจากตู้ แล้วเขาหยิบ แล้วเขาก็ไปหยิบแม่ไก่ และไข่ ทองคำ แจ็คเริ่มปีนลงทางต้นถั่ว
และก็หลับไป เช้าวันต่อมา ด้วยความโลภของแจ็ค แจ็คจึงไปบ้านยักษ์อีกครั้ง แจ็คมองไปเห็นบ้านยักษ์พร้อมกับไปเคาะประตูเหมือนที่เคย มียักษ์สาวตนหนึ่งเปิดประตูให้เหมือนเดิม แจ็คจึงขออาหาร ยักษ์สาวจึงเอาอาหารให้แจ็ค ทันใดนั้นก็มีเสียงยักษ์อีกแล้ว ยักษ์สาวจึงให้แจ็คไปหลบในตู้อีกครั้ง เพื่อหลบยักษ์
และยักษ์ตนนั้นก็กำลังจะมากินข้าวเหมือนเดิม พอยักษ์กินเสร็จ ยักษ์ก็ได้กลิ่นมนุษย์ ยักษ์พูดว่า ฉันได้กลิ่นมนุษย์
จากนั้นยักษ์ก็ให้ยักษ์สาวไปหยิบพิณอันหนึ่ง ยักษ์บอกให้พิณว่าบรรเลง
ลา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 
พิณเริ่มบรรเลงเพลง ไม่นานยักษ์ก็นอนหลับ
แจ็คจึงออกมาจากตู้ แจ็คเลยหยิบพิณ และออกมาจากบ้านยักษ์ และเริ่มปีนลงทางต้นถั่ว และยักษ์ก็ปีนตามลงมา เพราะยักษ์ได้ยินเสียง ว่าช่วยด้วย
แม่ช่วยด้วย แม่จึงรีบหยิบขวานและโค่นต้นถั่วลง ยักษ์ตกลงมาแทกกับพื้นดังปึ้ง ไม่มีใครเห็นเขาเลย แจ็คกับแม่ของเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา เพราะมีไข่ทองคำกับพิณวิเศษ
ก็จบไปแล้วสำหรับการแสดงละครสั้นเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไดอารี่
แจ็ ผู้ฆ่ายักษ์ไดอารี่